สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ
กุ๊กกุ๊กเกียเกียอีหยังได้กระสอบสิไปสิเอาฟื้นติพอ
ว่าไปเจ้าหยาโอ้โมแมน
<laughs>
พาพี่น้องเขาพยายามบัง
โอ้ใช้บ้างไว้สันเตีย
ใช้บังไว้
โอ้มาใส่เมื่อวานแม่ลำเภาบ่ได้มานำ
เมน้ำขึ้นครับพี่น้องมาล่อมึงว่าสิมีปลาไหลบ่โซนนี่พาพี่น้องมาล่อมึงโซนใหม่ไปพี่น้องเขามานำกันนะครับ
เดินเดินเดินมาเบิ่งสองเท่ายามมื้อเช้า
หากิน
หาอยู่หากินบ่เฮ็ดอันนึงก็เฮ็ดอันนึงนะพาพี่น้องเขาลงทงลงตา <laughs> ไปน้ำกันพี่น้องไปน้ำกันยามมื้อเช้า
ฝาตก
กับบรรยากาศเช้าๆฝนตกฝนลงโอ้เขากำลังงาม
ปลาเขาปลาตัวสายตัวสาย
บังเรียกแขกมันตัวเอาหา แนวมาใส่
โอ้
ยังได้พ่อบังแรกแหกมัน
เป็นที่นั่งหนักอยู่เดี๋ยวเบิ่งก่อน
<laughs>
มีดจืด ทั้งอยู่รถบ่ได้เอามานำ
ก็ว่าเป็นหยังโอ้ยเอาสีแท่งคักปานนั้นเนาะ บังแรกบ่มีหยังพะนะ <laughs>
มาลงเอากลับขึ้นมา
ได้บังแค่นี้เนี่ยเฮาก็ได้บังอยู่ดอก เดินเดินเดิน พาพี่น้องรอทงรอท้า คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้พาพี่น้องเฮารอ ฝนตกแห้งมันบ่เข้าติพ่อ
ไม่ใช่มีปลา
เป็นไดพ่อเอ้ย
เอาแล้ว
เอา
เอาแล้วเข้าแล้ว
<laughs>
สั่นหาอยู่เลย
กำลังว่าก็เป็น
เดี๋ยว
ผ่านไปแล้วที่หาบังแล้วก็ยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วไปเอาออกที่พุ่น
โอ้ไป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 ออกน้ำกันพี่น้อง
ไปเอาออก ตัวนี้
เอาออกกันพี่น้องเขาเบิ้ง
นี่เติบอยู่
ออกพี่น้องเขาเบิ้ง
โอ้
มันตาหางก็ดอ
โอ้
เงืด
ได้
โอ้มันน้ำท่วมมันน่ะเนาะ
มันสิโง่กลับ
มันงอกกลับ
เออมันสิโง่กลับ
โอ้
มันสิโง่กลับ
ยังไม่ได้ขามัน <laughs> ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
โอ้ยขี้ตมติดขา ไปเอา
โอ้ไปเอาก้อนบางหนึ่งอยู่หันนั่นปะ บ่เข่าติพอ
บ่บังว่าเขา
ไป
ไปพาพี่น้องเขา
ไปบังไม้ไปเรื่อยๆพี่น้อง
เดินทางเข้าไปทางใน เข้าไปทางพี่
เนี่ยมาบังนี่ก็ถือตั้งแต่บังขึ้นมาอีกละ
ปาก
<laughs>
ไป เรื่อยๆนี่คือบ้างครับ
ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปน้ำกันเรื่อยๆไปน้ำกันเรื่อยๆ
เดี๋ยวอยู่ลากรถออกจากทางนี้ก่อน อาจจะมีรถมา
ไปนำกันกับสองเฒ่ายามมื้อเช้า พาพี่น้องเฮาย่างท่งย่างท่า เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง จะได้ตื่มกันอีกบ่พ่อเอ้ย
ได้ตัวเนาะ
เอ้า <laughs> ถืกติ
ถืกแล้ว
โอ้ เอาไหมพี่น้องครับ
โอ้
ส่งเป็นอัดแท้
นี่
โอ้
โอ้ เอ้ย
นี่
เอาละ เอาละ ได้สองแล้ว เอาไปนี่ เอาไปนี่ นี่ยังอีกสองบั้ง เข้าไปนี่สองบั้ง ฮะ
อันใดพ่อบั้งนี่
บ่มี
โอ้ บ่มี ฮะ เบิดไปนี่ไปทางใดอีก
ยังอยู่ทางพุ่นอีก 10 บั้ง
โอ้ เหลืออีกอยู่ 10 บั้ง ผ่านไปแล้ว 10 บั้ง
ผ่านไปแล้ว 12
โอ้ 12 ไป พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอีก 10 บั้ง เป็นจังใด แต่ว่าตอนนี้ได้
สอง
สองตัวแล้ว
โอเค ไปพี่น้อง
ไป เดิน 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 ไป ไป มาฟังทางพี่บัดนี้พี่น้อง <laughs> มาฟังทางสะดุ้งใหญ่เพิ่น <laughs> อีกได้สะดุ้งใหญ่เพิ่น เอาขึ้นไว้เถอะเลย พี่น้องเขาว่า
นั่น เขาแล้ว
พี่น้องเขาว่าบ่มีคนลักติสะดุ้งเอาไว้นี่ บ่มีผู้ลักดอกพี่น้อง นี่เถียงนาก็อยู่นี่ <laughs> นี่เถียงนาก็อยู่นี่ คนก็นอนเฝ้าอยู่
มาเอาปลาไหลก่อน
โอ้ ปลาไหลถืกแล้วติ
เอาแล้ว
เอ้า ช่างว่า โอ้ ถืกอีหลีอะ
ตายอีกแล้วไหม
เออ ปลาไหลตาย ถืกแล้วตายมันอันนั้น
แล้วโง่กลับ
มันโง่กลับ
โง่กลับได้
ไป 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 อยู่ข้างนาเจ้าของนี่ละบาดนี่ วันหนึ่งเพิ่นไปใส่ไว้พุ่น 10 หลัง สีไกลๆ จังหน่อย เจ้าก็ไต่กันลงไปนี่ละ มาใส่ไว้พี่อีก 10
ยัง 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 ยัง
ยังไดพ่อ
ไม่มี
<laughs> มีแต่บั้งอะติ
มีแต่บั้ง มีแต่บั้ง
ไป ไปนำกันพี่น้อง
สามแล้ว
ปาดโธ่ ฝนตกแฮงหลาย จะว่าน้ำท่วมอ้อย ที่ว่าได้เอาปลาขวานอีกเตียกหน่อย โอ้ มาทางพี่พุ่นละ หอยเชอรี่ กำลังทำอะไรกันนี่ ฮะ เฮว มันสวยแล้ว ลุก ลุก ก็มาหาทำกัน จังสั้นลุกขึ้น <laughs> เห็นไหม โอ้ย น้ำท่วมป่าอ้อยพี่น้อง เป็นได้ <laughs> แต่มาพาบูคักแต่พ่อ บูคัก <laughs> ไปบ่ทัน ไปบ่ทัน หก
ปลาไหลมักอยู่หก
<laughs> ปลาไหลมักอยู่หก แม่นบ่ ถืกบ่คันว่าหก <laughs> ฟังเสียงปึกลึกปึกลึกอยู่ติ โอ้ย นั่นถืกอีหลี โอ้ย มักอยู่หกอีหลีอะ
นั่นๆๆ
พี่น้องเขาเบิ่ง
ลงไปพะย่า <laughs> เอ้า โอ้ บักใหญ่เลย
โอ้โห
บักใหญ่เลย
โอ้โห บักใหญ่เลย
เออ
ใหญ่เลย ใหญ่เลย
มันมักอยู่หก มันมักอยู่หก
<laughs>
สี่ละพี่น้อง
เอ้ย เอ้ย พุ้นน่ะ
ตัวนี้ก็เข้า
ฮะ
ตัวนี้ก็เข้า
เอาตัวนี้ก็เข้า
เข้าแล้ว
เอา มันมักอยู่หกอีหลีอะ เอามาให้พี่น้องเขาเบิ่งอีก
เด้
โอ้
โอ้ หาแล้ว
<laughs> ทำสถิติได้อีกแล้ว หาแล้วพี่น้อง หาแล้ว อายกับสองเฒ่า
มาแม่ ลำเภาจะมาเฝ้าไว้ให้
เดี๋ยว โอ้ย หน้าที่เฝ้า มันตัวใหญ่ มันสิโดดออก มันสิบ่แล่นเข้าบั้งคือเก่า <laughs> มื้อนั้นแม่ลาวว่าอยู่ โอ้ย คันบ่แล่นเข้าบั้งบ่ได้กินนั่นเนี่ย เขาเจ้าว่าอาจารย์ใต้เสกปลาไหลเข้าบั้งได้คือเก่า เอ้า สร้างว่า เออ
ที่มันตายคือ เพราะว่ามันตัวน้อย มันโง่ขึ้นได้
เออ เอาได้
เอา ตายก็เอาตัว อีหลี ตาย
แม่นอีหลี นั่นนะ
โง่กลับคืนได้ก็ได้ตาย หันใจบ่ออก
เพิ่นโง่เหรอ เพิ่นปีนบ่ได้เห็นบ่
แม่นๆ เพราะว่าปกติปลาไหลมันสิหันหน้าเข้าไปทางพุ้นล่ะ มันสิมีฮูแพ มันสิหันใจ
โอ้
มันหันใจบ่ได้ มันก็ได้ตาย ตายแล้วมันยัง
คงบ่ได้ฆ่าเพิ่น
แม่น หก
หกแล้ว ทำสถิติได้แล้ว เป็นจั่งใดบั้งนี่ บั้งนี่บ่หกทั่วหมู่เป็นจั่งใด แต่ว่าสั่น
บ่หกก็บ่
บ่หกก็เลยบ่เข้า แต่ว่าสั่นขึ้นมาได้บ่
โอ้ย นี่ล่ะหก
มา มา เป็นจั่งใดบั้งนี่ หกหกนี่
เข้าแล้ว
โอ้
เข้าแล้ว
เอาหกหกหกนี่เข้าอีหลีอะ
เออ เข้าอีหลีอะ
เอาแม่พี่น้องเบิ่งดู
เอ้า ตั้งแต่ใส่ปลาไหลมาคือหมานคักแต่มื้อนี้
เออ
นั่นดิ เหย้าคือกัน เหย้า
โอ้ มันมักอยู่หกหก
เออ มักอยู่หกนี่
เอาจั่งซี้ไปหยังใส่ในป่าอ้อยหกหกนี่ โอ้ย สิบ่อนถืกดีไปหยังเตี้ย
ใส่เอานก
<laughs> ปลาไหลโคก <laughs>
หกตัว
หกตัว เจ็ดตัวละ เจ็ดตัวละ
ยังอยู่สองบั้ง
โอ้ ยังอยู่สอง โอ้ อันนี้แฮงหกคัก
สองบั้งนี่หันดากใส่กัน
โอ้ หันดากใส่กันอยู่หกๆ เลย แบบใด จั่งใดพ่อ จั่งใดเป็นจั่งใด สองบั้งสุดท้าย จั่งใดพ่อ สองบั้งนี่คือหกคักกว่าหมู่อยู่
หกซื่อๆ สองบั้งนี่บ่เข้า เอ้า คลิปนี้พาพี่น้องเฮายามบั้งลั่นเลย
หมานคัก
นับเบิ่งบ่
เจ็ด
ได้เจ็ด
เจ็ดตัว
ตั้งแต่ใส่มามีมื้อนี้หมานคัก คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ